สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่แจงสาวบ้านป่าในอเมริกาจ้า เอาละค่ะจำกันได้ไหมเอ่ย ในวันที่แจงได้มาส่องดูเห็ดมอเรลตรงทะเลสาบนะคะ ในช่วงนั้นเนี่ยแจงจำได้ว่าทางประเทศไทยบ้านเราเนี่ยเป็นวันสงกรานต์พอดีนะคะ ไหนๆแจงก็ได้มาตรงนี้แล้วนะคะ แจงก็ได้เก็บบรรยากาศขากลับนะคะ ในช่วงที่ว่าเราเดินกลับไปที่จอดรถนะคะ เอาละค่ะ เรามาชื่นชมความสวยงามของธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงนกร้องนะคะ เสียงน้ำไหลจากลำธารที่อยู่ข้างๆเนาะ หรือแม้กระทั่งความเขียวขจีของต้นไม้นะคะ หรือว่าดอกไม้ป่านะคะ ที่กำลังผลิใบอ่อนๆออกมานะคะ มาค่ะ มาชมพร้อมกันไปกับแจงนะคะจ้า ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากเลยค่ะ ต้นงิ้วฝรั่ง Big one ค่ะคุณจอน
Big tree? Yeah.
Yeah.
Massive tree.
ค่ะ เราก็มาถึงทะเลสาบแล้วนะคะ คุณจอน What's name of this lake ฮะ I forgot. Tulu Lake, right?
Are you talking to me?
Yes.
What, I'm sorry, what did you say?
I ask you what's name of this lake.
I think it's Tule Lake.
Oh, okay, got it. เนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ของป่านะคะ ชุมชนป่าเนาะ จะเรียกยังไงดีฮะ <laughs> เนี่ยแหละค่ะ เป็นป่าเจ้าเดียวกัน ป่าเดียวกันนะคะ หน้านี้นี่จะเห็นเป็นทะเลสาบนะคะ แต่มาอีกหน้าหนึ่งนี่คือตรงนี้จะไม่สามารถมองเห็นทะเลสาบได้นะคะ เห็นแต่ว่าเห็นไม่เยอะนะคะเป็นขากลับแล้วนะคะเนี่ย
There's some horse poop along there.
Yeah, I saw.
Watch where you're walking.
I saw.
I think you're stepping in it.
Yes, already. <laughs> Where we found the purple flower, huh? Purple.
Old Beaver Chew.
ต้นไม้แถวนี้มีแต่ต้นใหญ่ๆนะคะ อู้คุณจอน hang on. เพื่อนๆแจงเจอดอกไม้สีม่วง น่ารักมากค่ะ ตรงนั้นก็มีนะคะอู้ข้างในก็มีค่ะ เป็นดงเลยนะคะ แจงชอบตรงนี้มากเลยอะ แจงชอบเทรลตรงนี้มากเลยนะคะ ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มากนะคะ เห็นไหมคะ ดอกไม้สีม่วง ตรงแถวบ้านแจงแจงไม่เห็นนะคะ เอาละค่ะเดินต่อนะคะ เราไปเจอกันตรงที่แจงจอดรถนะคะ ดอกอะไรเนาะเนาะสวยจังเลยค่ะ และแล้วก็มาถึง ตรงที่แจงจอดรถแล้วนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่นะคะ ที่ยังไม่เคยเห็นเนาะ เพื่อนเก่าก็เห็นแล้วนะคะสำหรับคนที่ยังอยู่กับแจงเนาะบางคนบางท่านก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่รู้จักแจงใหม่ๆนะคะ แต่ก็บางท่านก็เดินหน้าไปเรื่อยนะคะ มันเป็นธรรมดาเนาะเราเข้าใจกันค่ะ ธรรมดาของการทำ YouTube เนาะหาเพื่อนใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ แต่บางคนก็อยู่ด้วยกันกับแจงตั้งแต่รู้จักกันใหม่ๆนะคะตอนที่แจงมาถึงนะมีเป็ดน้ำมาเล่นน้ำนะคะ แจงให้ดูตรงนี้ก่อนที่แจงจะไป ตรงนี้ คุณสามีบอกว่าตัวเป็นอะไรนะ บีเวอร์ค่ะคุณจอนเป็นตัวบีเวอร์นะคะ มากัดมาทำเขานะคะ เห็นไหมคะ แจงเพิ่งรู้นะเนี่ย ครั้งแรกที่แจงอู้ What the sound เพื่อนๆ ดูสิ ฟันเขาคมมากเลยนะคะ แล้วเขาก็มาแทะ โอ้ อนาคตข้างหน้านี่ต้นไม้ต้นนี้ไม่เหลือแน่ๆเลยนะคะ เห็นไหม บีเวอร์นะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณและขอบคุณ